สวัสดีครับ วันนี้ทาง ido four idea มีเครื่องรีดร้อน Galaxy Flat Press ขนาด สี่สิบ ห้าสิบ มาแนะนำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันว่าตัวกล่อง control เนี่ย setup ยังไงบ้าง หน้าจอก็จะมีไฟแจ้งเตือนในเรื่องของอุณหภูมิด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นในส่วนของเวลา วิธีการ setup นะครับ กดที่ปุ่มเซตหนึ่งครั้ง ตัวอุณหภูมิจะกระพริบนะครับ ปรับเพิ่มลดตามอุณหภูมิที่เรารีดได้เลย หลังจากนั้นกดเซตอีกหนึ่งครั้ง ตัวเครื่องจะกระพริบที่ time เราก็สามารถเซตตามเวลาที่เรารีดกับวัสดุได้ หลังจากนั้นกดเซตอีกครั้งหนึ่ง ตัวเครื่องจะขึ้นเป็นเคาน์เตอร์ด้านล่างนะครับ เคาน์เตอร์ก็คือจำนวนการกดของตัวเครื่องนะครับ สามารถ reset ได้ให้กลับมาเป็นศูนย์ หลังจากนั้นกดเซตอีกรอบหนึ่งให้กลับมาสู่โหมดหน้าแรก ในส่วนด้านหน้าตัวเครื่องนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวปรับแรงกด เวลาปรับถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกา จะเป็นการเพิ่มแรงกดของตัวเครื่อง แต่ถ้าเป็นการหมุนทวนเข็ม จะเป็นการลดแรงกดนะครับ สามารถตั้งให้เหมาะสมกับตัววัสดุที่เรารีดได้เลย ในส่วนตัวกล่อง control ด้านข้างนะครับ จะมีสวิตช์สีเขียวตรงนี้เป็นปุ่ม Emergency ตัวเครื่องนะครับ เอาไว้ยกเลิกตัวชิ้นงานได้ในขณะที่กำลังรีดอยู่ ในส่วนด้านหลังตัวเครื่องนะครับ จะมีตัวสวิตช์ควบคุมในการเปิดปิดตัวเครื่องแล้วก็สาย power ตัวคันโยกตัวเครื่องนะครับ จะทำงานเป็นระบบแม่เหล็ก หลังจากที่เรากดคันโยกลงแล้วดันลงให้สุด ตัวแม่เหล็กจะทำงานดูดกันทันทีนะครับ ตัวเครื่องรุ่นนี้จะเป็น Auto Open พอเวลาครบตามที่เรากำหนดไว้ตัวถาดจะยกขึ้นให้อัตโนมัติ ในส่วนตัวถาดสไลด์ด้านหน้านะครับ เราสามารถเลื่อนออกมาได้เพื่อวางชิ้นงาน มาดูวิธีการพิมพ์วัสดุต่างๆของเครื่องตัวนี้กัน เสื้อตัวนี้จะสกรีนเป็นงาน ดี ที เอฟ นะครับ อุณหภูมิที่เราใช้จะอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ ฟาเรนไฮต์ เวลาในการสกรีนอยู่ที่ สิบ วิ ตัวเครื่องรุ่นนี้สามารถสวมเสื้อเข้าไปที่ตัวเครื่องหรือว่าตัวถาดด้านล่างได้เลย อันนี้ก็จะเป็นรูปที่เราปริ้นเอาไว้นะครับ เป็นงาน ดี ที เอฟ หลังจากนั้นนำลายสกรีนไปวางที่ตัวเสื้อได้เลย แล้วก็จัดเรียงในเรื่องของตำแหน่ง ใช้กระดาษเทฟลอนปิดที่หน้าชิ้นงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นดันถาดเข้าไปในตัวเครื่อง แล้วก็กดคันโยกลงมาได้เลยงานต่อไปนะครับ จะเป็นงานเฟก glitter นะครับ อุณหภูมิที่เราใช้ก็คือ สามร้อยสามสิบ แล้วก็ระยะเวลาในการพิมพ์ สิบ วิตัวงานต่อไปนะครับ จะเป็นเฟกกำมะหยี่ อุณหภูมิที่เราใช้นะครับ สามร้อยสามสิบ แล้วก็เวลาในการสกรีน สิบ วิต่อไปนะครับ จะเป็นตัวเฟกนีออน อุณหภูมิที่เราใช้นะครับ สามร้อยสามสิบ ฟาเรนไฮต์ แล้วก็เวลาในการรีด สิบ วิ ต่อไปจะเป็นเฟกเนื้อฟอยล์สีทองนะครับ ตัวอุณหภูมิที่เราใช้จะอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ ฟาเรนไฮต์ แล้วก็เวลาในการสกรีน สิบ วิ งานชิ้นต่อไปนะครับจะเป็นเฟกสะท้อนแสง สำหรับอุณหภูมิที่เราใช้นะครับจะอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ ฟาเรนไฮต์ แล้วก็ระยะเวลาในการสกรีน สิบ วิ วัสดุตัวต่อไปนะครับจะเป็นเฟกเนื้อ พี ยู สำหรับอุณหภูมิที่เราใช้นะครับจะอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ ฟาเรนไฮต์ แล้วก็เวลาในการพิมพ์ สิบ วิ งานชิ้นต่อไปที่เราจะนำมาพิมพ์นะครับจะเป็นงาน Sublimation อุณหภูมิที่เราใช้จะอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ ฟาเรนไฮต์ แล้วก็ระยะเวลาในการพิมพ์ เจ็ดสิบ วิ
สนใจติดต่อ ido4idea Chiangmai